น้องพลอยเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
ช่วงนี้ก็ทำงานปกติก็ถ่าย ตอนนี้มีถ่ายอมเพียงอาจารย์คงค่ะซิทคอมของ Workpoint ค่ะ
อืม
ใช่
ชีวิตเข้ารูปเข้ารอยอย่างจากกระแสข่าวตอนนั้น
เข้ารูปเข้ารอยแล้วค่ะ เพราะว่าเราก็จัดการอะไรของเราไปเสร็จเรียบร้อยก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้พอถามจริงว่าตอนนั้นมันเครียดไหมคะลูกเพราะกระแสเรามันแรงเหลือเกินแล้วเราแบบไม่ได้ออกมาพูดเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆคือหนูไม่อยากให้สัมภาษณ์เรื่องนี้แล้วค่ะพี่เพราะว่าตอนนั้นหนูก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้ว แล้วก็หนูก็ได้ดำเนินการทุกอย่างตามขั้นตอนไปเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็ได้ออกมาพูดสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ยค่ะหนูว่าเรื่องมันก็จบแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างตอนนั้นพลอยลำดับหรือลำดับความคิดหรือวางชีวิตยังไงว่าฉันจะต้องผ่านตรงนี้ไปยังไงบ้างในส่วนตัวเราเองอะ
ยังมี
จะข้าม
อืตอนนั้นก็คือเราก็ปรึกษาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนแล้วก็ครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ พอทุกพลอยเชื่อว่าแบบถ้าเกิดเวลาเรามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องเซตว่ามันเราต้องจัดการยังไงแล้วก็ทำไปตามกระบวนการอันนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ยังมีแบบกระแส feedback ด้านลบๆมาถึงเราอยู่
อ๋อไม่มีแล้วค่ะตอนนี้พอพลอยทำเรื่องจบปุ๊บเหมือนทุกคนก็ออกมาพูดเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จบไปทุกอย่างมันก็คลี่คลายไปอะไรเงี้ยค่ะ
ในส่วนที่เราฟ้องไปหลายรายเหมือนกี่ราย
ก็พอประมาณตามสมควรค่ะ
ถึง20ไหมลูก
<laughs> ค่ะ
ถึง20ไหม
ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ
ข้อความที่เลือกมาคือเขาแบบ
แบบไหนที่แบบว่า
รุนแรงเบอร์ไหนใน
เออทอยก็เลือกอันไหนแบบบางคนที่เขาพูดแบบเอาเหมือนเขาเอาเรื่องไม่จริงขึ้นมาพูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือน การที่แบบตั้งเป้าล่อเป้าขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยทำให้คนก็แบบ เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยนั่นนู่นนี่เราก็เลือกอันไหนที่แบบว่ามันผิดจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทำตามกระบวนการไปแล้วก็มีทีมทนายของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างเคสที่เจอหมายศาลแล้วมีติดต่อมาแบบอะไรย้อนหลังกับเราบ้างไหม
อืม
อ่าก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบ
มีมา
จริงๆไม่อยาก
อ้าง
ขอโทษ
ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้แล้วนะเนี่ยค่ะ
ยังไง อ้างยังไงอ้างยังไงแบบไม่
นิดนึงนิดนึง
เออนิดนึง
สบายรู้เท่าไม่ถึงการหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหม
เขาก็มันก็เป็นอะไรไปตามนั้นนะคะหนูว่าเราก็ทำในหน้าที่ของเราว่าเราก็ต้องออกมาปกป้องตัวเองแล้วก็
อืม
คนที่เขาทำผิดเขาก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำ
อืม
มีใจอ่อน
ก็แค่เนี้ยค่ะ
มีใจอ่อนบ้างไหม
<laughs> หนูก็ให้เป็นหน้าที่ของทนายละกันเพราะว่าบางอย่างเราก็ทำในตรงหน้าที่ของเราอันไหนเป็นหน้าที่ของคนอื่นก็ให้เขาทำไปอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้เป็นการเรียกแบบค่าเสียหายหรือให้เขาชดใช้เรายังไงที่เราเรียก
ก็ให้ก็มีเรียกค่าเสียหายอะไรให้มันเป็นไปตามกระบวนการอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ชีวิต
อย่างตัวของพี่ทนายมีอัปเดตเรารายวันหรือรายวีคหรือยังไงบ้างคะสำหรับความคืบหน้า
ใช่ ก็คุยกันตลอดอยู่แล้วค่ะเพราะว่าทีมทนายก็คือเป็นเพื่อนสนิทหนูหมดเลย <laughs> เพราะว่าหนูก็เรียนจบนิติมาเพื่อนๆทุกคนก็แบบเห็นเรื่องทุกคนก็แบบเฮ้ยเกิดขึ้นแบบนี้ได้ยังไงแล้วเห็นพลอยเป็นแบบนี้แบบว่าเราเจอเรื่องที่แบบไม่ดีแบบนี้แล้วมันก็ไม่แฟร์สำหรับเราเพื่อนๆทุกคนก็ออกมาช่วยกันหมดอะไรเงี้ยค่ะ
เออ เออเออ เออก็เรียกว่าระดมทน
ทั้งเพื่อนในวงการด้วยแล้วก็เพื่อนที่เรียนจบนิติเหมือนกันด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือกลายเป็นระดมทนายเลยทำคดีนี้
ใช่ ทุกคนก็ถามว่าเสียค่าทนายเท่าไหร่แล้วก็บอกว่าไม่เสียเพราะว่าทุกคนเป็นเพื่อนสนิทเราหมด
เออ
ใช่ค่ะก็โตมาด้วยกันทุกคนก็ช่วยกัน support กันเพราะว่าแบบ เราก็ผ่านเรื่องนี้ไปได้อะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนที่อยู่รอบตัวเราเป็นกำลังใจให้เราแล้วก็เข้ามาช่วยเหลือเราอะไรเงี้ยค่ะ
มีโอกาสได้เจอคู่กรณีหรือศาลนัดได้มาเจอหน้ากันบ้างหรือยัง
อืม อืมไกล่เกลี่ยหรืออะไร
อ๋อยังค่ะยังค่ะ
มันสามารถไกล่เกลี่ยได้ไหมลุงจริงๆแล้วหรือว่า
มันไกล่เกลี่ยได้ค่ะ
แต่คือทางพลอยก็คือเราไม่ยอมความ
มันก็อยู่ที่ว่าเราจะไปไกล่เกลี่ยที่ไหนจุด
ให้ทนายจัดการ
อืม
ไหนอะไรเงี้ยพลอยก็อันเนี้ยพลอยก็ให้ทีมทนายตัดสินใจอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างที่ผ่านมาพี่ๆนักแสดงที่ไปถ่ายกับเราก็ออกมา
ใช่
support เราเยอะมากเหมือนช่วยยืนยัน
ใช่ค่ะพวกพี่ๆทีมงานทุกคนออกมา support เราหมดเพราะว่าเขารู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วเราก็แบบโอ้โหโดนซะขนาดนี้ทุกคนก็เข้ามาช่วย อันเนี้ยมันก็ทำให้พลอยว่าแบบมันเราก็เลยผ่านเรื่องนี้ไปได้อะไรเงี้ยใช่ค่ะ
อืม
กระแสที่พี่ๆในวงการหลายคนออกมา support เราเนี่ยทำให้เรากลายเป็นที่รู้จักมากขึ้นไหมอะในความรู้สึกของเรา
หนูว่าไม่เกี่ยวหรอกหนูว่าเหมือน ถ้ามองในมุมแบบว่าเพื่อนเราหรือคนที่เรารักคนที่เราสนิทเจออยู่ในจุดที่แบบลำบากอะไรเงี้ยเราเข้ามาช่วยกันมันเหมือนเป็นเรื่องพี่น้องอ่ะหนูว่าแบบตอนนั้นหนูก็ไม่ได้สนใจเลยเลยนะแบบเขาไม่ได้บอกเลยนะว่าเขาจะลงให้หนูเขาก็แบบลงเสร็จปุ๊บเขาก็ไลน์มาบอกว่าเออแบบพี่ลงให้แล้วนะแบบว่า
อืม
เออพลอยลองเข้าไปอ่านดูอะไรเงี้ยเอออันนั้นมันคือแบบว่า เราแบบรู้สึกดีมากแบบว่าเออยังมีคนแบบยังคอยปกป้องเราอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ตอน นั้นหนูนอยไหมลูกเพราะว่า
เสียน้ำตาไหมมีเสียน้ำตา
เราเป็นดาราอะไรเงี้ยแต่ว่ากลายเรื่องข่าวซึ่งไม่ได้เป็นความจริงของเราอะไรเงี้ย
เออหนูว่าถ้าเกิดใครโดนแบบหนูอ่ะก็คงรู้สึกแบบหนูแหละมันไม่มีใครรู้สึกดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรอกค่ะแต่ว่า อีกมุมนึงหนูว่ามันไม่ได้ใช่แค่แบบว่าเรื่องที่แบบคนเข้าใจเราผิดหรือว่าการที่ ทุกคนเอารูปเราเอาวิดีโอเราไปสื่อหรือว่า
ปฏิบัติ
จั่วหัวในเรื่องแบบผิดๆอะไรอย่างเงี้ย คือ feedback มันกลับมันก็แย่อยู่แล้วแต่ว่ามันไปถึงเรื่องการบูลลี่แล้วที่ทุกคนออกมาแบบรณรงค์กันว่าเฮ้ยหยุดบูลลี่กันได้แล้วอะไรเงี้ยซึ่งหนูเจอหมดเลย
อืม
เขาไม่ได้มาถึงจุดที่แบบว่า ในประเด็นที่ทุกคนอยากจะให้เป็นเรื่องมือที่สามอะไรเงี้ยเขาแบบเริ่มแบบรูปร่างหน้าตาลามมาถึงครอบครัวลามมาถึงการใช้ชีวิตส่วนตัว มันลามไปหมดหนูก็อันเนี้ยสิ่งที่รู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับชีวิตเรามันเกิดขึ้นแบบนี้บางคนเอาคุณพ่อคุณแม่เรามายุ่งด้วยครอบครัวเรามายุ่งด้วยแบบ มันเป็นแบบมันเป็นแบบ cyberbullying ของจริงอะไรเงี้ยซึ่ง พอมันเกิดขึ้นกับเราอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันมีแบบมันเป็นแบบมันกระทบจริงๆถ้าเกิดใครที่ไม่โดนอ่ะคงแบบ นึกภาพไม่ออกอะไรเงี้ยค่ะ พอเราออกมาพูดกับคนรอบๆตัวว่าเออตอนนี้มันเกิดขึ้นกับเราแล้วมันก็กระทบกระเทือนกับจิตใจเราจริงๆเพราะมันลามไปไกลมากแล้วอะไรเงี้ย ทุกคนก็ออกมา support เราซึ่งอันเนี้ยมันมีคุณค่า มันรู้สึกดีมากๆมันแบบ
ได้เห็นมิตรภาพ
ใช่มันเป็นมิตรภาพที่แบบว่าถ้าเกิดมันไม่เจอเรื่องแบบเนี้ยเราก็คงไม่รู้ว่าใครรักเราหรือว่า ใครแบบเข้ามา support เราอะไรเงี้ยซึ่งหนูว่าอันเนี้ยมันทำให้หนูเห็นว่าแบบเออมีความรักดีๆอยู่รอบตัวอะไรเงี้ยทุกคนช่วยเราหมดอะไรเงี้ยค่ะ
เหตุการณ์นี้ทำให้เราเจอมุมบวกๆในชีวิตเหมือนกันนะอีกแง่
ใช่ มันก็เจอทั้งเรื่องแย่แล้วมันก็เจอทั้งเรื่องดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายมามันก็ผ่านมาแล้ว
อืม
ทุกอย่างมันจบแล้วอะไรเงี้ยหนูก็เลยบอกว่าหนูไม่อยากให้สัมภาษณ์เรื่องนี้อีกเพราะว่า
ค่ะ
มันจบมาแล้วแล้วมันก็ผ่านมานานแล้วด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ในฐานะเด็กนิติ คดีความมันจะต้องยืดเยื้อกันไปยาวนานกี่ปีคะลูก
มันก็ไม่ยืดเยื้อหรอกค่ะหนูว่าเราก็ทำให้มันเป็นไปตามกระบวนการในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด
อืม
ใช่แล้วก็พยายามทำไปให้มันจบอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า
อืม
นั่นแหละพอสุดท้ายมามันก็อยู่ที่ว่า มันควรจบแล้วกับการเรื่องล่าแม่มด
อืม
อืม
เพราะว่าทุกคนออกมาพูดแล้วแล้วก็เราควรจะรับฟังกันแล้วก็จบกับเรื่องการบูลลี่ต่างๆมันเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับพลอยคนเดียวค่ะมันเกิดกับหลายๆคนนักแสดงหลายๆคนคนที่อยู่แบบ จุดนี้หลายๆคนอะไรเงี้ยทุกคนโดนบูลลี่กันอยู่แล้วซึ่งมันไม่โอเคเลยหนูว่ามันไม่ควรเกิดขึ้นกับใครด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นหนูว่าคนที่เสพสื่อมันถ้าเกิดเสพแล้วก็อย่าไปอินมากหนูว่าแบบว่า เราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราเสพอยู่เป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงแต่ว่าการที่เราเข้าไปคอมเมนต์หรือแบบเข้าไปพูดอะไรแรงๆเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องที่ดีอะค่ะ
อืม
แล้วหนูคิดว่ามันก็ เขาก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำ
อืมคิดจะเม้นคิดถึงคณะที่จบมา
แค่นี้แหละค่ะ <laughs> ใช่หนูว่า
ตั้งให้มึงตั้งให้ใจก่อนเลยเหรอ
ใช่หนูบางทีหนูเข้าไปอ่านหนูก็แบบโอ้โหเมนกันขนาดนี้เลยเหรอหรือแบบ
เออ อืม
ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องจริงเลยอะหนูว่าถ้าเกิดใครที่ตกอยู่ในจุดของหนูอะก็จะเข้าใจ
อืม อืม
ใช่ว่าแบบโหมันไปกะมันลามไปไกลอะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องออกมาปกป้องตัวเอง
งานเข้ามาเยอะด้วยไหมฮะ
ไม่ <laughs> ไม่เกี่ยวเลย
เกี่ยวอะไร
เกี่ยวเนาะ
ไม่มีเลยหนูก็อยู่บ้านเหมือนเดิมออกกำลังกายเหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
นึกว่าพอมีกระแสข่าวเราจะมีงานเข้ามาหาเราด้วย
ไม่จริงนะทุกคนก็จะบอกว่าเออดีเป็นกระแสจะได้มีงานซึ่งมันไม่ได้มีกับหนูเลย
เออ ไม่มีเพราะอีเวนต์ก็จัดไม่ได้
ใช่หนูก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะ
เออ เออทุกวันนี้ก็คือเป็นอิสระใช่ไหมคะลูก
ใช่ ใช่ค่ะเป็นนักแสดงอิสระค่ะ
อืม
รับได้ทุกที่ทำงานได้ทุกที่
ทำงานได้ทุกที่ค่ะจ้างได้ค่ะ
เออ
<laughs> ยินดีค่ะ
โอเค
โอเค
ได้ขอบคุณค่
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณพี่ๆ
ะ
บอย
ทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตจ้ะลูก อ่ะคอยกล้องพี่นะกล้องพี่
ค่ะ